สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สานมวยไทย ตะวันฉายลั่น เข็มขัดเส้นนี้ผมหวงมาก ผมคงให้ใครง่ายๆไปไม่ได้ นี่คือบทสัมภาษณ์จากตะวันฉายพีเคแสนชัย มวยไทยยิมเจ้าของแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับ ได้ออกมาให้บทสัมภาษณ์ครับ ว่าเข็มขัดเส้นนี้หวงจริงๆครับ คงให้ใครไปง่ายๆไม่ได้ครับ ก็จะเป็นศึกใหญ่ครับ ระหว่างตะวันฉายเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ในศึก ONE ลุมพินีครับที่จะถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังบทสัมภาษณ์จากตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้ว่ายังไงกันบ้างครับ ป่วยครั้งนั้นก็ส่งผลกระทบกับผมอยู่ครับ เพราะก่อนหน้านี้ร่างกายเรามาเต็มร้อย พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็รู้สึกสะดุดนิดหน่อยครับ ครั้งนั้นก็ไม่ได้ซ้อมเป็นสัปดาห์เลยครับ แถมต้องนอนโรงพยาบาลยาว สี่ วันครับ แล้วรู้สึกฟื้นตัวยาก ก็เลยขอเลื่อนออกไปนิดหน่อยครับ แต่หลังจากที่ผมหายป่วยแล้ว ผมก็กลับมาซ้อมต่อทันทีเลยครับ แถมซ้อมหนักกว่าเดิมถึง สอง เท่าเลยครับ เพราะไฟต์นี้เป็นไฟต์อีกหนึ่งไฟต์ที่แฟนคลับอยากดูครับ ที่ผ่านมาก็เลื่อนไปทั้งสองครั้งแล้วครับ ผมก็อยากให้เป็นเกิดขึ้นภายในปีนี้ครับ ส่วนตอนที่เจอกับพี่โจณัฐวุฒิครับ เขาเก่งคิกบ็อกซิ่งมากครับ ถือว่าเป็นครูสอนคิกบ็อกซิ่งได้ดีเลยครับ ตั้งแต่ไฟต์นั้นครับ ผมก็ได้ประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนกระแสดราม่าผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ เพราะคนเรามันไม่มีใครจะชกได้ดีไปตลอดหรอกครับ มีถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ต้องรอดูต่อไปครับ ผมจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ ด้วยความที่พี่ซุปเปอร์บอนครับไม่ได้ชกมวยไทยมานานครับทำให้ผมต้องหาวิธีการศึกษาว่าพี่เขาเก่งอะไรบ้างในกติกานี้ครับ แล้วเราค่อยไปแก้เกมบนเวทีครับ แต่ผมก็คิดว่าพี่เขาเคยเป็นนักมวยไทยมาก่อนอยู่ และเขาก็มี skill คงไม่เสียเปรียบอะไรผมมากมายหรอกครับ มาในส่วนเรื่องของจุดเด่นของพี่เขาเป็นนักมวยที่เตะก้านคอหนักออกแข้งได้เร็วครับ และก็แข็งแกร่งครับ ส่วนเรื่องของจุดอ่อนครับ ผมยังไม่เคยเห็นครับ เพราะฉะนั้นไฟต์นี้ผมต้องระวังอย่าให้การ์ดตกครับ ถ้าผมโดนอาจมีหลับครับ เชื่อว่าไฟต์นี้จะรูปเกมออกมาอย่างสูสีแน่นอนครับ ในเรื่องของนวมเล็กครับ ก็คิดว่านวมเล็กจะสร้างความแตกต่างในเกมการชกไฟต์นี้แน่นอนครับ เพราะแรงปะทะระหว่างนวมเล็กกับนวมใหญ่มันแตกต่างกันครับ ที่ผ่านมาพี่ซุปเปอร์บอนบอกมาตลอดว่าจะชนะผมแน่นอน ส่วนผมก็ไม่อยากแพ้เหมือนกันครับ เพราะผมไม่อยากเป็นฝ่ายผิดหวัง และเข็มขัดเส้นนี้ผมก็หวงมากครับ ผมคงให้ใครไป ง่ายๆไม่ได้ครับ ผมพร้อมทุ่มเทเต็มที่เพื่อเข็มขัดเส้นนี้ตลอดทุกเมื่อเมื่อเข็มขัดเส้นนี้ยังอยู่กับผมครับและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์จากตะวันฉายซ้ายดาราสุดหล่อของเราครับโอ้โหเจ้าของแชมเปี้ยนออกมาบอกว่าหวงสุดๆครับแบบนี้ครับในเรื่องของการป่วยของตะวันฉายครับก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับนึกว่าจะไม่ได้ดูเสียแล้วครับขอให้น้องกลับมาได้มาต่อสู้แบบปกติแล้วก็หายปกติก็ถือว่าดีแล้วครับเรื่องของการป่วยครับถือว่าเจ้ากันตะวันฉายครับก็ถือว่าไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังครับหายป่วยกลับมาซ้อมอย่างเต็มที่เลยครับโอ้โหครับอึดจริงๆครับสำหรับตะวันฉายไฟนี้ตั้งหน้าตั้งตาซ้อมอยากให้แฟนๆเห็นไฟประวัติศาสตร์ไฟนี้ครับก็อย่างว่าล่ะครับไฟที่ผ่านมาครับหลังจากชวดศึกกับซุปเปอร์บอนมาครับก็เป็นมวยแทนอย่างโจณัฐวุฒิครับถือว่าเป็นรุ่นพี่ครับสอนมวยคิกบ็อกซิ่งวันนั้นสนุกจริงๆครับสู้กันสุดมันครับแต่เรื่องของตะวันฉายครับก็นึกว่าจะสู้มวยไทยครับเลยได้เปลี่ยนกติกามาชกเป็นคิกบ็อกซิ่งความหนักหน่วงของตะวันฉายก็เยอะกว่าจริงๆนะครับทางโจณัฐวุฒิยังออกมาบอกเลยครับว่าน้องเตะแรงมากครับจริงๆวันนั้นถ้าเป็นกติกามวยไทยที่เจอกับซุปเปอร์บอนครับเตรียมความหนักมาเรื่องของนวมเล็กผมว่ามีนับแน่น็อกแน่นอนครับหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของซุปเปอร์บอนครับที่ไม่ได้ชกมวยไทยมาอย่างยาวนานครับเรื่องของนวมเล็กก็เป็นเรื่องของความสำคัญอย่างหนึ่งครับนวมสี่ออนเนี่ยครับใครโดนก่อนก็พลาดก่อนครับแต่ทางด้านของแชมเปี้ยนของเราครับทางด้านตะวันฉายเองครับก็เจอนวมเล็กนี่มาอย่างโชกโชนครับไม่ว่าจะเป็นมวยหมัดอย่างเสมาเพชรหรือเป็นนักมวยชาวต่างชาติต่างๆนานาที่เคยเจอที่ผ่านมาครับก็ถือว่าเอาอยู่ครับตะวันฉายชกนวมเล็กมาอย่างโชกโชนครับแต่ทางด้านตะวันฉายครับก็บอกครับเรื่องของนวมเล็กแล้วก็เรื่องของกติกามวยไทยครับตะวันฉายอาจมีเหลื่อมๆนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะเห็นจุดอ่อนของพี่ซุปเปอร์บอนผู้ท้าชิงอย่างแน่นอนครับจุดอ่อนของซุปเปอร์บอนนั้นก็หายากครับทางตะวันฉายบอกครับแล้วก็ค่อยไปแก้กันบนเวทีครับหาจุดอ่อนของซุปเปอร์บอนให้เจอครับแต่เชื่อว่าเรื่องของกติกามวยไทยและนวมเล็กสี่ออนครับอาจจะเป็นข้อได้เปรียบครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจกับตะวันฉายสร้างกำลังใจให้กับแชมเปี้ยนครับที่จะป้องกันแชมป์ในศึกวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ครับแล้วเจอกันครับในวันจริงครับมันแน่นอนครับคู่นี้เดือดสุดๆครับเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ใครไม่ได้ชมต้องเสียใจครับ ตะวัน